สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation Service นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ ว่ารถที่ใส่สาย Air 4 แล้วท่อร่วม ID จะตันหรือเปล่า รถคันนี้นะครับ ใส่ตอน10,000โลนะครับ นี่นะครับ ใส่ตอน10,000โล แล้วตอนนี้วิ่งมาแสนกิโลหรือ 9 ปีครับ เดี๋ยวผมจะถอดท่อร่วม ID ให้ดูครับ ว่ารถที่ใส่สาย Air 4 มาแล้วท่อร่วม ID จะตันหรือไม่ตันครับ คลิปนี้สำคัญมากครับ ตามดูกันนะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ รถที่บอกว่าใส่สาย Air 4 จะช่วยให้มอเตอร์ปิด EGR ได้100%นี่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ได้ช่วยให้ปิดตัวไอเสียวนเข้าได้นะครับ ดังนั้นผมถึงบอกว่าสาย Air 4 ไม่จำเป็นต้องใส่ครับ อุดอย่างเดียวก็ได้ครับ ไม่ต้องใส่สาย Air 4 ว่าสาย Air 4 ไม่ได้ช่วยให้มอเตอร์ EGR ปิดได้100%ครับ ก็ไม่ต้องใส่ครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่ ใส่สาย Air 4 ก็เพื่อหลอกตัวสัญญาณรูปเครื่องเฉยๆครับสำหรับผมนะครับใส่สาย Air 4 เพื่อหลอกสัญญาณรูปเครื่องเฉยๆถ้ารถไฟไม่โชว์ผมก็จะไม่ใส่เด็ดขาดครับ เดี๋ยวไปดูพอร์ตอีกตัวหนึ่งครับ
ครับรถที่ใส่สาย Air 4 ครับ ก็ไม่ได้ช่วยนะครับ ใส่สาย Air 4เขม่าก็ยังเยอะเหมือนเดิม นี่ครับ